สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 20 มกราคม คศ 2023 นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับช่อง 2 for You ยิงสดถึงบ้านท่านในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่2นะครับก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยก 168 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยครับ ที่พักยก 168 มวยพักยกระบบออโต้นะครับเปิดราคาเดียวกับเวทีมวยสนามมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกออกตัวได้ตลอดนะครับเปิดให้ลุ้นให้เชียร์กันทุกคู่ทุกยก ขั้นต่ำเพียง10 บาทนะครับมีแอดมินบริการตลอด24 ชั่วโมงนะครับฝากถอนระบบออโต้พักยก 168 หรือกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับด้านล่างสมัครกันเข้ามาเลยครับเป็นมวยพักยกระบบใหม่มั่นคงปลอดภัยครับ ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟการันตีให้นะครับ ครับนี่ก็คือผู้สนับสนุนหลักในรายการนะครับ แอดมาเลยนะครับพักยก 168 นะครับแล้วก็อีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติ9ชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปจัดซื้อจัดหากันได้เลยนะครับ ไปดูคู่ที่1ในรายการนะครับศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลนะครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านช้างเผือกบุรณามวยไทย1ปอนด์นะครับ119 กับ 120 นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลนะครับชั่งน้ำหนักได้ 121.2 นะครับลดไป 2.2 นะครับก็ถือว่าธรรมดานะครับมาเกิน2ปอนด์กว่าครับส่วนทางด้านช้างเผือกบุรณามวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้120 ปอนด์นะครับเท่าพิกัดพอดีครับสำหรับ เก่งสยามสิทธิ์บอลสกลนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซ้อมที่ค่ายสิทธิ์บอลสกลนะครับก็ วันนี้สไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง แล้วก็แข้งขวาแรงเข่าในเหนียวแน่นครับไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงความเป็นมวยดีกว่าเหนือกว่าชื่อชั้นดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเก่งสยามศิษย์บอลสกลนะครับก็เลยต้องต่อ1ปอนด์นะครับส่วนช้างเผือกบุญลันนามวยไทยนะครับก็สไตล์การชกของเขานะครับบุญลันนามวยไทยไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องบอกนะครับเป็นมวยที่หัวใจใหญ่กว่าตับครับมาเกินร้อยครับเป็นมวยที่อาวุธหนักอาวุธแรงครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดครับเป็นมวยขวานะครับแต่ถ้าว่าฟอร์มหลังนี้ ยังไม่มีนะครับเพราะว่าเพิ่งเข้ามาในเมืองกรุงนะครับ นี่ก็คือช้างเผือกบุญลันนามวยไทยนะครับวันนี้ได้1ปอนด์จะมีปัญหาหรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับสำหรับมวยคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านช้างเผือกบุญลันนามวยไทยครับเป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงหนักทุกลูกทุกดอกยืนระยะมั่นคงวันนี้ได้1ปอนด์ผมมองว่า5ยกไม่มีเกียร์ถอยแน่นอนนะครับคู่ที่1ในรายการนะครับเป็นรองก็ต้องลองเป็นต่อก็ต้องต่อนะครับผมออกไปที่ทางด้านช้างเผือกบุญลันนามวยไทยนะครับยี่ห้อบุญลันนามวยไทยไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังนะครับจัดไปให้เสียครับไปดูคู่ที่2ในรายการกันต่อครับ มาถึงคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเด่นผาด่างแดงรถดีหรือปางกู่ยิมหรือพอหลักบุญนะครับนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้เจอกับคู่ปรับเก่าอย่างเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งหรือบัวขาวสิทธิพนมทองหรือสอสุจิมาวิทย์นะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์รายนี้ครับทางด้านเด่นผาด่างแดงรถดีนี่เคยเอาชนะเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งมาเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับวันนี้เจอกันใหม่ในพิกัด 103 ปอนด์ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับชั่งน้ำหนักได้ 103 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งนะครับก็ชั่งน้ำหนักได้ 103 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือการชั่งน้ำหนักนะครับ ส่วนทางด้านฟอร์มหลังหรือสไตล์การชกของด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งนะครับก็เป็นมวยขวาเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นแล้วก็เตะขวาต่อยขวาแล้วก็ไล่แขนเก่งข้อแขนแข็งแรงแข็งแกร่งบูดุดันยืนระยะมั่นคงวันนี้จะมาสางแค้นได้หรือไม่ก็ต้องติดตามครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านเพชรผาด่างแดงรถดีนะครับก็เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นล็อกตีแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงมีศอกมีหมัดครับ สไตล์การชกสไตล์แบบนี้นี่คือเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับ วันนี้จะเปิดโอกาสให้ทางด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งนี่สางแค้นได้หรือไม่ก็ต้องติดตามกันนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งเมื่อที่ 9 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมเมื่อที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกทางด้านเพชรน้ำหนึ่งสสบกรในยกที่ 4 เมื่อที่ 20 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งกันบ้างนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านโอโรโนทอหามะลิดยิมนะครับเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2565 ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็มาชนะคะแนนทางด้านธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมเมื่อ 17 พฤศจิกายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับก็มาชนะทางด้านเขมรขาวบิ๊กนิว 72 นะครับเมื่อ 22 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งนะครับ ครับวันนี้มวยคู่ที่ 2 ในรายการนะครับผมมองว่าทางด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งนะครับจะมาแก้มือได้สำเร็จนะครับเป็นมวยขวาเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นหัวใจใหญ่กว่าตับขวางหน้าดันแทงข้อแขนแข็งแกร่งแข็งแรงครับไล่แขนเก่งนะครับแล้วก็เข่าในยัดไส้นี่เข้าตากรรมการเหลือเกินครับคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งนะครับจัดไปให้เสียครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไซทองหรือบักโจ้ผ้าใบจัตุรัสนะครับนักชกจากจังหวัดชัยภูมิแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายลูกเจ้าแม่ไซทองนะครับอยู่กับซอจิ้ว ลูกเจ้าแม่ไซทองที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้เจอทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยหรือแหวนเพชรเล็ก พีรพล FA กรุ๊ปนะครับนักชกจากจังหวัดสกลนครนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด115 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไซทองนะครับชั่งน้ำหนักได้115 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้115 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเข่าในดีขวางหน้าดันแทงแล้วก็เหลี่ยมเชิงดีรวดเร็ววันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน ขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะต่อยขวาแรงบู๊ดุดันอาวุธจุกจิกอาวุธหลากหลายครับเก่าเก๋าเกมผิวกว่ากันเยอะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดเมื่อที่ 1 กรกฎาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็มาชนะน็อกทางด้านเพชรวานอนในยกสร้อยทอต่อเวียงยองลำพูนในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับก็มาชนะน็อกขุนศึกเพชรยินดีคาเดมี่ในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับ สำหรับฟอร์มหลังของด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านเพชรประมวลหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิในยกที่ 1 เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านขุนศึกเพชรยินดีคาเดมี่เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 นะครับ แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับมาชนะคะแนนทางด้านกัปตันทีมออโต้อาวันเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับความเป็นมวยดีกว่าไวกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าเจ้าเล่ห์กว่าเหลี่ยมตัวดีกว่าครับผมมองว่าวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับอีกอย่างซอจิ้วลูกเจ้าแม่ไทรทองนี้ดูแลยังกับลูกนะครับเอาใจใส่ดีทั้งการกินการนอนและก็การบำรุงถือว่าสุดยอดมากครับคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับออกไป 5 ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการรีแมตช์ไฟกันอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากทางด้านปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับหรือปอปานีครับนักชกจากเมืองดอกบัวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซ้อมที่พอหลักบุญครับเป็นน้องชายของปังตอพอหลักบุญนะครับวันนี้เจอคู่ปรับเก่านะครับคาใจกับเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมหรือพิทักษ์ทางหลวงนักชกจากนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายพิทักษ์ทางหลวงมานะครับไฟล่าสุดนี่ปาฏิหาริย์พอหลักบุญนี่นอนไม่หลับเลยนะครับไปแพ้คะแนนทางด้านเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2565 ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแบบโอ้โห ตีกันมันหยดวันนี้เจอกันใหม่ที่เวทีมวยรังสิตนะครับใครจะเป็นหมู่หรือจ่านะครับก็ต้องติดตามนะครับชกกันในพิกัด131 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับชั่งน้ำหนักได้131 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมนะครับก็ชั่งน้ำหนักได้131 เช่นเดียวกันนะครับผ่านฉลุยด้วยกันทั้งคู่ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ที่เวทีมวยรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมครับเปิดเกม สาดแข้งแทงเข่าครับจับในโยนแทงเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงครับได้ไวครับไวกว่าทางด้านปาฏิหาริย์พอหลักบุญกิ๊กหนึ่งนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าดันแทงนะครับแล้วก็บู๊ดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ถ้าว่าความเร็วเป็นรองอยู่กิ๊กหนึ่งครับที่แพ้วันนั้นนะครับวันนี้เจอกันใหม่นะครับ131 ปอนด์คือตัวแปรนะครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านไก่ป่าพอวิเศษยิมเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรวันชัยวสังประภัยเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2565 ที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2565 ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้าน เพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมหรือพิทักษ์ทางหลวงกันบ้างนะครับก็ชนะน็อกทางด้านแก่นนครชายมินบุรีในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนทางด้านมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนทางด้านปาฏิหาริย์พอหลักบุญเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2565 ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมนะครับสำหรับมวยคู่เอกคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมนะครับความไวไวกว่ากิ๊กหนึ่งนะครับสูงยาวเข่าแหลมเหมือนกันขวางหน้าดันแทงสไตล์เดียวกันแต่ถ้าว่าความแก่งความแข็งแรงทางด้าน เพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงหรือพอวิเศษยิมนี่ดีกว่าครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมนะครับให้ไปอีก 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ